ผิดหวัง ถ้าเราบอกว่าเราเราซื้อรถแพงหนึ่งเพื่อได้การ ได้คุณภาพที่ดีได้การใช้งานที่ไม่ขัดข้อง แต่เรามานั่งแบบเออ ปวดหัวเรื่องของ ชีวิตประจำวันอย่างนี้
ยำตะโก
เราคงไม่เชื่อมั่นในการบริการ อ่า แล้วก็เราก็คงไม่ ไม่อยากซื้อ ศูนย์นี้แล้ว
เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนแล้วแต่ไงจังหวะไม่นิ่ง แต่นานๆทีถึงจะไม่ร้อนนะ
อ่า ก็คือเราเรา ขับก็คือรถอ่ะ มันจะจอดไว้ ไม่ค่อยได้ขับอ่ะนะ แล้วก็พอพอเราใช้ไป มันก็มีเหมือนสัญญาณ เหมือนกับว่าเครื่องมันดัง แล้วนานๆทีเวลาสตาร์ทเนี่ยแอร์มันก็ไม่เย็น เราก็ไปเช็คที่ศูนย์ ครั้งแรกก็ ก็ก็ เอารถเข้าไปแล้วศูนย์ก็บอกว่าอ่า ต้อง ใส่น้ำมันเครื่องหรือว่า หรือว่าซ่อมอะไรของเขาแหละนะมันเป็นก็เป็นเรื่องกระบวนการของเขาเราก็นึกว่ามันจะจบแล้วปลายเดือนเมษา อ่าแล้วก็มาจนถึงประมาณสัก กลางเดือนพฤษภาอ่า เราก็ทิ้งไว้ประมาณเกือบสองอาทิตย์ แล้วก็เขาก็เรียกค่าใช้จ่ายมาแต่ว่าตอนนั้นมันมีอาการเรื่องของเบรกด้วย อ่าก็ห้าหมื่นกว่าบาทอ่าเราก็นึกว่ามันจะจบละ พอเรามาขับไปก็เหมือนเดิมอีกก็คือเครื่องนี่ก็ยังดังอยู่ แล้วก็ ตัว อ่าแอร์ก็มีอาการ ไม่เย็นตอนสตาร์ท อ่าเราก็ส่งเข้าศูนย์อีก เราก็ย้ำกับพนักงานแล้วแล้วว่าเอ้ยเราเคยเข้ามา แจ้งปัญหาไปแล้วนะก่อนหน้านี้ แล้วคุณจะรับผิดชอบยังไงได้บ้าง อ่าเราต้องการให้คุณออกเอกสารเพื่อจะรับรองว่า อ่าถ้าเราจ่ายเงินครั้งนี้แล้วเนี่ยคือทุกอย่างมันจะจบ ก็คือใช้งานได้ปกติ เขาบอกว่าเขาไม่สามารถออกเอกสารให้ได้บ้าง ผมก็บอกว่าผมก็เลยบอกว่าไอ้ไอ้ก็ผู้จัดการอ่ะ ก็มาเคลียร์กันแล้วกัน ว่าจะแก้ปัญหายังไง ส่วนผู้จัดการก็บอกว่า ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมดูแลให้ผมก็เขาก็จะลดส่วนลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ตอนแรกเขาก็เสนอราคามาแสนสาม อ่า พอทำไปทำมาก็พอวันที่จะไปรับรถก็ขึ้นมาเป็นแสนห้า แต่เขาก็ลดให้ก็เลยอยู่ประมาณแปดหมื่น ก็เลยเป็นปัญหาทั้งสองรอบก็คือก็ผมก็เลยเสียไปประมาณแสนแสนสามแล้ว ผมก็นึกว่าจะจบแล้ว เพิ่งไปรับรถมา ครั้งที่สองเนี่ยเข้าตั้งแต่ประมาณกลางเดือนจนถึงต้นเดือนมิถุนาเพิ่งไปรับรถมาวันสักวันที่เจ็ดหรือเปล่า อ่า พอที่เจ็ดปุ๊บพอมามีปัญหาก็คือเมื่อวาน เมื่อวานเนี่ยแอร์ไม่เย็น สตาร์ทปุ๊บก็แอร์ไม่เย็นร้อนมากเลย อ่า ก็เลยโทรไปหาทั้งเซลล์ทั้งผู้จัดการไป แล้วก็ทั้งแผนก service เขาก็ตอบว่า ก็เดี๋ยววันนี้เข้ามาดู พอเข้าไปดูเสร็จวันนี้ เราก็บอกว่า อ่าคุณจะรับผิดชอบยังไง อืมก็บอกว่าก็เดี๋ยวลูกค้าก็ทิ้งรถไว้เหมือนเดิม นะ ก็คือทิ้งรถไว้ เดี๋ยวเราจะเช็คให้ ผมก็เลยบอกว่า เฮ้ย คราวที่แล้วก็ตอบอย่างนี้ เราก็ทิ้งไว้ให้แล้วนะ แต่ละครั้งเราก็ทิ้งไว้ให้เป็นสองอาทิตย์เลย สองอาทิตย์สามอาทิตย์เลย ให้คุณเช็คให้ละเอียด แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ เหมือนเดิม ตัวพนักงานที่รับเรื่องเราก็เล่าปัญหาแล้วเขาก็ ไม่ได้ปฏิบัติก็คือไปไปเช็คกับตา ก็ส่งไปให้แผนกช่างแผนกช่างก็ว่าดีก็ดี ไม่มีการตรวจสอบซ้ำ อ่า เราก็เลยมองว่า อืม คุณไม่ใส่ใจในในการปฏิบัติ ไม่ใส่ใจลูกค้าดีกว่า เออ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยเพราะเนื่องจากว่าเราไม่ได้เป็น อ่า มีความสามารถเรื่องนี้ สิ่งที่คุณบอกว่า เปลี่ยนในแต่ละครั้งเนี่ย มันถูกหรือเปล่า อ่า คุณบอกว่าคุณก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเราเสียไปแสนกว่าเนี่ย คุณลดให้เหลือแปดหมื่นเนี่ย คุณบอกว่าคุณเปลี่ยนคอมแอร์ทั้งหมด แต่ต้องบอกว่าคุณเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแอร์หมดแล้ว แล้วทำไมแอร์มันยัง มีปัญหาเรื่องว่าเย็นบ้าง ไม่เย็นบ้าง เออ มันสมควรจะหายขาดเพราะเราได้ของใหม่นะ แต่ก็ยังมีปัญหาเหมือนเดิม ถ้าคุณบอกว่า เป็นเรื่องของการกรองอีกก็ต้องถอดอะไรกรองอีกวันนี้ เราบอกว่าเราเราไม่ต้องการให้ให้คุณทำแล้ว เราต้องการให้คุณจะแก้ปัญหาให้เรารู้สึกว่า เออ เราได้รับ การบริการที่ดียังไง และเราเกิดความเชื่อมั่นยังไง ถ้าเรายัง ยังจะให้คุณดูแลอีก อ่าเขาก็บอกว่าทิ้งรถไว้ ผมก็เสนอว่า เอ้ย คุณก็ต้องมีรถทดแทนให้เราสิ เออ เขาก็บอกว่าอ๋อรถหมดในโชว์รูมมีอยู่แค่สามคัน ไม่สามารถเอารถทดแทนมาให้แล้ว อ่า มันก็เลย มันก็เลยมองว่ามันไม่ได้รับความเป็นธรรม เราคงไม่เชื่อมั่นในการบริการ อ่า แล้วก็เราก็คงไม่ ไม่อยากซื้อศูนย์นี้แล้ว อ่า เพราะเนื่องจากว่าถ้าคุณบริการ แบบนี้ แล้วเราก็แจ้ง ปัญหา มาตั้ง หลายครั้งแล้ว คุณก็ยังไม่มีการพัฒนา ผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิม เราก็คงไม่ไม่ไม่อยากใช้สูตรนี้อีกแล้ว อ่าผมมองว่า ในเมื่อเรา เรามีทางเลือกในการ ในการ ซื้อสิ่งดีๆให้กับตัวเองอย่างเงี้ย อ่าในเมื่อมูลค่าเรา เราเราไม่ได้เกี่ยง เราก็เลือกความพึงพอใจเป็นหลัก อืมส่วน ส่วน เราคงเลือก สิ่งที่โชว์รูมอื่นให้บริการที่พึงพอใจ มากกว่า กับสิ่งที่เราเจอณตอนนี้